สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวการเมืองในสหรัฐอเมริกา นับถอยหลังโจไบเดน สาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น สื่อยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ในหน้าเว็บไซต์ ยังมีความหวังว่าวันใหม่ในอเมริกา โจไบเดน เตรียมทำพิธีสาบานตน เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ และเป็นคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกา สืบต่อจากโดนัลด์ทรัมป์ ตอนประมาณเที่ยงวัน สิบสองนาฬิกาของวันนี้ ตามเวลาในกรุงวอชิงตันดีซี ในขณะที่ทางการมีการใช้ธงชาติเกือบ สองแสน ผืน ประดับอย่างสวยงามที่บริเวณด้านหน้าเวทีสำหรับประกอบพิธีสาบานตน แทนผู้คนเหมือนกับพิธีสาบานตนที่ผ่านๆมา ขณะที่นางคาเมลา แฮร์ริส จะทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งรองประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา ต่อจากนายไมค์ เพนซ์ โดยหลังเสร็จสิ้นพิธีสาบานตนแล้ว นายไบเดนและครอบครัวจะย้ายเข้าไปพำนักในทำเนียบขาวในวันเดียวกัน และจะพำนักอยู่ที่นี่เป็นเวลา สี่ ปี ระหว่างดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ด้านทางการสหรัฐอเมริกาได้กระจายกำลังทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิ สองหมื่นห้าพัน นาย รักษาความปลอดภัยในกรุงวอชิงตันดีซีอย่างเข้มงวด หลังเกิดเหตุม็อบสนับสนุนทรัมป์ก่อเหตุจราจลอย่างรุนแรง บุกอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า ศพ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำรัฐสภา ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ค่ะ